สวัสดีค่ะ พบกับ Dr. Green อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยก็มากับเครื่องกรองน้ำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องเครื่องกรองน้ำนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนว่าใครที่ชอบดื่มกาแฟหรือว่าเป็นสายรักกาแฟนะคะ หรือว่าเปิดร้านกาแฟเนี่ยจะรู้เลยว่ากาแฟนะคะที่ทำไมคะจะมีเวลาที่เราจะชงกาแฟเนี่ยให้มีรสชาติที่เข้มข้นเนี่ยเมื่อเราชงโดยที่ใช้น้ำกระด้างใช่ไหมคะก็คือจะเป็นน้ำกระด้างปานกลาง แล้วก็ต้องมีพวกค่า TDS เนี่ย100ถึง300 ppm โดยเฉพาะใช่ไหมคะ น้ำกาแฟเนี่ยมันก็จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยแมกนีเซียมนะคะ ที่มีความเข้มข้นนะคะศูนย์มันจะสู่ปานกลาง แล้วก็จะมีพวกคาร์บอเนตนะคะ ที่มีความเข้มข้นต่ำถูกต้องไหมคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาหรือว่ามองหานะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำที่สามารถที่จะตั้งค่า TDS ได้เนี่ยต้อง Dr. Green นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นเครื่องกรองน้ำ KENT Grand นะคะ Dr. Green เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่านะคะ TDS ได้นะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือออกแบบมาสวยงามนะคะ และในถังเก็บน้ำเนี่ยทุกคนก็ยังจะมีนะคะเป็น UV ฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ทำเกี่ยวกับคาเฟ่ร้านกาแฟ ร้านอาหารนะคะ หรือว่าร้านเบเกอรี่เนี่ยต้องการที่จะเลือกเครื่องกรองน้ำที่สามารถตั้งค่า TDS ได้เนี่ยต้อง Dr. Green เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากเครื่องกรองน้ำนะคะ เป็น KENT Grand Dr. Green ไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่จะสั่งเนี่ยก็คือสามารถสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อร้านค้าออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะ หรือว่า Shopee นะคะ หรือว่าจะเป็น LINE นะคะ LINE Shop Dr. Green นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 นะคะ 2366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยค่ะ หรือว่าจะสแกนบาร์โค้ดนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเครื่องกรองน้ำ KENT Grand ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ